ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็มาเจอกัน ในรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำสูตรเด่นสองตัวมาตัวให้ชมนะครับ สูตรเด่นสองตัวมาตัว เดินดีนะครับ เดินดียังไม่หลุดเลยนะครับ ยังไม่หลุดเลย เด่นสองตัวมาตัวนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับ คำเตือนนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่อง แอด chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็นี่เป็นสถิติการเดินของเขานะครับ เราก็จะยกมาให้ดูทุกรอบนะครับ ว่า เอฟ ซี เข้ามาใหม่บางทีก็ไม่เห็นนะครับ บางช่องเขาก็ไม่นำเสนอนะครับ สถิติเขาลง ลงเลยนะครับ เขาลงเลยเขาไม่ได้เก็บไว้ให้นะครับ ก็ของแอดช่องแอดก็จะมีสถิติให้ดูทุกงวดครับ ใคร ไม่มั่นใจก็แคปไว้ดูก่อนก็ได้นะครับ แคปไว้ดูก่อน เราจะเริ่มมันตั้งแต่งวดนี้นะครับ งวดที่ออกเก้ากับหก เข้าไปที่ หลักร้อยบนหกกับหลักหน่วยล่างนะครับ วันนี้เข้าไปที่หกนะครับ วันนี้ได้หกกับแปดนะครับ หกกับแปดก็ออกไปที่ แปดห้านะครับ แปดห้า วันนี้แปดกับสองนะครับ แปดกับสอง ออกสามแปดแปดศูนย์หกนะครับ ออกแปดนะครับ วันนี้สองกับแปดนะครับ ก็ ออกไปที่แปดเจ็ดนะครับ แปดเจ็ด เข้าไปที่หลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่าง ก็วันนี้ให้ศูนย์กับแปดนะครับ ก็ออกไปที่ ศูนย์ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่าง วันนี้ ได้ศูนย์กับห้านะครับ ศูนย์กับห้า ก็เข้าไปที่ ออกศูนย์หกนะครับ เข้าไปที่ตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ สิบล่าง ก็วันนี้ เด่นที่ห้ากับเก้านะครับ ห้ากับเก้าก็ออกเก้าหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่ง ก็เข้าไปที่หลักสิบล่างนะครับ สิบล่าง วันนี้เก้ากับสี่นะครับ เก้ากับสี่ ก็ออกที่สามสองสี่สองหกนะครับ เข้าไปที่เลขสี่เนาะ วันนี้สี่ สี่กับสองนะครับก็เข้าไปที่สองเนาะ ในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน ก็งวดที่ ถัดมานะครับสองกับห้านะครับสองกับห้า ก็ออกไปที่แปดหกห้านะครับข้างล่างออกหกสามนะครับเข้าไปที่ ตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน ก็งวดที่ผ่านมาก็กลับเข้ามาเดินทั้งสิบทั้งหน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมาให้ห้ากับหกนะครับห้ากับหกก็เข้าไปที่สิบหน่วยบนนะครับ สิบหน่วยบนเดินดีครับเดินดีไม่หลุดเลยนะครับ ยังไม่หลุดสักงวดเลยนะครับ มาเดี๋ยวแอดจะเขียนแผ่นใหญ่ให้นะครับแอดจะเขียนแผ่นใหญ่ให้เนาะ แอดจะเขียนแผ่นใหญ่ให้นะครับ มันเล็กบางที เฒ่าแก่ท่านดูไม่ค่อยถนัดนะครับ สำหรับสูตรเด่นบนล่างสูตรนี้นะครับสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สูตร เด่น บน ล่าง สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสองตัว มา หนึ่งตัว ขอปรับเลนส์กล้องหน่อยนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกนะครับสิบหกทับ เก้าทับ หกสิบแปดครับ ขอให้เด่นมาที่ หก กับห้านะ หกกับห้านะครับสำหรับวันนี้เนาะ เด่นบนล่าง แอดเห็นตัวนี้เยอะสุดนะครับ แอดเห็นตัวนี้เยอะสุดเนาะ แอดเห็นตัวนี้เยอะสุดนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวรองไปนะครับ แอดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เพราะหลายๆสูตรก็เห็น ตรงกันอยู่นะครับ ใครสนใจสมัครสมาชิกช่องก็กดเข้าไปได้นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องนะครับ มีหมวด Super Thanks อยู่นะครับ ใคร จะช่วยค่าปากกาค่าหนังสือนะครับ ก็มีหมวด Super Thanks อยู่นะครับ ก็ F ฝาก เอฟ ซี ใหม่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ ก็ เอฟ ซี เก่าก็ฝากช่วยดูโฆษณาแอดด้วยนะครับ ดูโฆษณาแอดด้วย ก็เดือนนี้ยังไม่ได้รับค่าอะไรจาก YouTube นะครับ ต้องรอเดือนหน้านะครับ เดือนหน้าตัดไม่ทันนะครับ ตัดไม่ทัน คลิปยอดยอดวิวช้านะครับ ยอดวิวช้าก็เป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับ ก็ช่องไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับ ก็ต้องขยันทำคลิปลงนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยเข้ามาดูด้วยนะครับ ช่วยกันนะครับ เอฟ ซี ช่องจะได้อยู่ได้ต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ